ระยะเวลาในการใช้เราให้ใช้เงิน 10,000 บาทนี้ภายในเวลา 6 เดือนทำไม 6 เดือน เพราะเราจะอยากให้มีการกระตุ้นให้มีการจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วนะครับห้างร้าน SME ภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายก็จะได้มีการผลิตเร่งผลิตสินค้า นะครับออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับระยะเวลา นะครับเพราะนั่นทำไมถึง 6 เดือน อีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะรัศมีในการใช้ คนที่ได้รับเงิน 10,000 บาทเข้าไปในกระเป๋าตังค์ดิจิทัลเนี่ยเรามี รัศมีในการใช้ตามบัตรประชาชนประมาณ 4 กิโลเมตรถ้าเกิดบอกว่าบัตรประชาชนอยู่ที่เชียงรายมาทำงานในกรุงเทพ ใช้ในกรุงเทพได้ไหมคำตอบชัดเจนครับไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากให้กลับไปใช้เงินที่บ้านเพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ไม่ใช่ว่าให้มาใช้ที่กรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นหาดใหญ่หรือภูเก็ตหรือเชียงใหม่หรือขอนแก่นอย่างเดียวส่วนหนึ่งจะมาจากการจัดสรรงบประมาณซึ่งปี 67 ยังไม่ได้มีการทำนะครับส่วนหนึ่งก็จะมาจากการจัดเก็บภาษีแวตที่จะได้เพิ่มมากขึ้นและภาษีนิติบุคคลที่ห้างร้าน SME และภาคอุตสาหกรรมก็จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากสวัสดิการรัฐที่จะลดน้อยลงไป นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าสำคัญนะครับไม่อยากใช้คำว่าประชานิยมสุดโต่ง หนึ่งในนโยบายใหญ่ก็คือเราจะมีการให้ดิจิทัลวอลเล็ต กับพี่น้องประชาชนนะครับเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท อย่างที่ผมประกาศไปนะครับก็ มีเสียงตอบรับแล้วก็มีคำถามมากมายนะครับวันนี้ก็ถือเป็น นิมิตหมายอันดีที่ทั้งทีมงานทั้งหมดของเราเนี่ยจะมาให้ความกระจ่างกับพี่น้อง ว่า มันคืออะไรจุดมุ่งหมายคืออะไร แล้วก็การที่เราจะใช้เงินลงไปนี้เราจะได้ผลตอบแทนอย่างไร เงินมาจากไหนนะครับผมขอเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ช่วงเวลา8 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ผมว่าประเทศเราเนี่ย บอบช้ำเยอะ นะครับโดยเฉพาะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจ พี่น้องประชาชนมีรายได้ลดรายจ่ายเพิ่ม นะครับจนกระทั่งอยู่ในภาวะที่เรียกว่า ซึมลึกซึมยาวซึมนานนะครับ รัฐบาลปัจจุบันเนี่ยก็ค่อยๆหยอดน้ำข้าวต้มมาเรื่อยๆนะครับเป็นจำนวนเงินเล็กๆน้อยๆ นะครับซึ่งตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ย วิธีนี้นะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิด การหมุนเวียนของเศรษฐกิจการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่เหมาะสมที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่ทำเป็น นะครับจำนวนเงิน 10,000 บาทนี้เราไม่ได้ให้ทีละ500 300 700 หรือ 1,000 บาทนะครับเราจะ drop เป็น เงินดิจิทัลให้เลยเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท นะครับ ทำไมต้องเป็นเงิน กระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เป็นเงินสด เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นี้เราสามารถจำกัดวิธีการใช้ได้ ถ้าเกิดให้เป็นเงินสดก็อาจจะไปใช้ในทางอื่น ที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันเรื่องของยาเสพติด เรื่องของการใช้หนี้นอกระบบ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำให้เรา บ่งบอกได้ว่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง นะครับเราชัดเจนนะครับ ไปซื้อสินค้าใช้จ่ายประจำวันนะครับ อุปกรณ์ในการทำมาเลี้ยงชีพนะครับ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็กำลังพิจารณาอยู่ เพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายใหม่ ยังพอมีเวลาที่จะลงรายละเอียดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าถ้าพี่น้องประชาชนอยากถามว่าอ้าวถ้าเกิดเป็นหนี้สถาบันการเงินเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่ง ผมและก็ทีมเราจะลงมีการลงพื้นที่แล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชนว่าความต้องการที่แท้จริงเนี่ยถ้าอันนี้เป็นความต้องการจริงๆเนี่ยเราก็จะนำมาพิจารณาเหมือนกัน สมมุติว่าเราได้มา 10,000 บาทเนี่ยอาจจะกันไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อให้ไปใช้หนี้ได้ที่เป็นหนี้สถาบันการเงิน นะครับ ผลดีคืออะไรผลดีก็คือว่า หนี้ครัวเรือนก็จะลดลงไป นะครับ บางคนอาจจะติดเครดิตบูโรอยู่ ก็อาจจะทำให้เขากลับมาที่สามารถกู้เงินได้อีก เป็นบุคคลที่สามารถหาแหล่งเงินทุนได้อีก ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะพิจารณาอยู่ต่อไปนะครับ ระยะเวลาในการใช้เราให้ใช้เงิน 10,000 บาทนี้ภายในเวลา 6 เดือนทำไม 6 เดือน เพราะเราจะอยากให้มีการกระตุ้น ให้มีการจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็ว นะครับ ห้างร้าน SME ภาคอุตสาหกรรมทั้งหลายก็จะได้มีการผลิตเร่งผลิตสินค้า นะครับ ออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับระยะเวลา นะครับ เพราะนั่นทำไมถึง 6 เดือน อีกเรื่องหนึ่งก็คือระยะรัศมีในการใช้ คนที่ได้รับเงิน 10,000 บาทเข้าไปในกระเป๋าตังค์ดิจิทัลเนี่ยเรามี รัศมีในการใช้ตามบัตรประชาชนประมาณ 4 กิโลเมตร ก็มีพี่น้องถามมาเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นคำถามที่ดี ว่าถ้าเกิดว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนเกิด ภายใน 4 กิโลเมตรเนี่ยเกิดไม่มีร้านค้าอะไรเลยเนี่ยเราจะทำยังไง ก็เป็นโชคดีนะครับว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีได้มีการพัฒนาไปเยอะ เราสามารถทราบได้ว่าสมมุติว่าพี่น้องอยู่ที่บนเขาที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยอาจจะไม่มี ร้านค้าภายในรัศมี 4 กิโลเมตรเนี่ย เราก็อาจจะขยายให้เป็น 7.5 หรือ 6.5 หรือตามที่สามารถนำไปใช้ได้ ถ้าเกิดบอกว่าบัตรประชาชนอยู่ที่เชียงรายมาทำงานในกรุงเทพ ใช้ในกรุงเทพได้ไหมคำตอบชัดเจนครับไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากให้กลับไปใช้เงินที่บ้าน เพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ไม่ใช่ว่าให้มาใช้ที่กรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ ๆ อย่างเช่นหาดใหญ่ หรือภูเก็ต หรือเชียงใหม่ หรือขอนแก่นอย่างเดียว เราต้องการให้กระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค นะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนไว้ ว่าเป็นความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยที่เราจะขยายความเจริญไปถึงภูมิภาคด้วย ไม่ใช่ว่าจะให้กระจุกอยู่แต่หัวเมืองอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าภายใน 6 เดือน ท่านเองท่านไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเลย เงินนั้นก็จะหายไปนะ เพราะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น ช่วงเวลาที่เหมาะสม 6 เดือนที่ให้ พี่น้องได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่หรือกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่ภูมิลำเนาไปใช้จ่ายเงินเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นจิตวิญญาณของทำไมเราถึงคิดถึงเรื่อง เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ การที่เรา ใช้ เหรียญดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการกระตุกเศรษฐกิจเข้ามา เพราะว่าเราต้องการจะ ให้ ใช้คำว่าคนไข้แล้วกันนะครับ ที่อยู่ใน stage ที่มันค่อนข้างที่จะลำบากมากในช่วง 8 ปีที่ผ่านมานะครับ ให้ฟื้นลุกขึ้นมายืนได้ ตามที่คุณหมอพรหมินทร์ได้บอก ประกอบกับว่าระหว่างทางนี้เราก็จะมีนโยบายพักหนี้ มีนโยบาย 600 บาท เป็นค่าแรงขั้นต่ำมีเงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรี 25,000 นะครับ มีรายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้น 3 เท่าภายใน 4 ปี นโยบายต่างๆ เหล่านี้ ระหว่างทางก็จะช่วยกันทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น การที่เรา ใช้ ดิจิทัลเหรียญตัวนี้แหละ10,000 บาทเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราได้ ทางภาครัฐเนี่ยเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตอบคำถามที่ว่าเงินจะมาจากไหน เมื่อกี้คุณ เผาบอกไปแล้วว่าเราส่วนหนึ่งจะมาจากการจัดสรรงบประมาณ ซึ่งปี 67 ยังไม่ได้มีการทำนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะมาจากการจัดเก็บภาษีแวตที่จะได้เพิ่มมากขึ้น และภาษีนิติบุคคลที่ห้างร้าน SME และภาคอุตสาหกรรมก็จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากสวัสดิการรัฐที่จะลดน้อยลงไป นะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าสำคัญนะครับ ไม่อยากใช้คำว่าประชานิยมสุดโต่งแต่ว่าเป็นความจำเป็นเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการการช่วยเหลือในช่วงเวลานี้ แต่ว่าคำตอบทั้งหมด นี้มันก็บอกไปแล้วว่า budget เราจะมาจากตรงไหนนะครับ